อ้าวคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ต้องบอกพี่แจ็คแบบนี้ว่า
ค่ะ
ค่ะ
มีคนคิดถึงพี่แจ็คค่ะ
ใครนะคะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยคุณอาจเรกับน้องใบตองแฟนเด็กของเขาเนี่ยแหละ
อ๋อ ค่ะ
จำได้ไหมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพี่แจ็คเนี่ยเป็นคนเปิดประเด็นเรื่องราวความรักของคุณอาจเรเกี่ยวกับความรักต่างวัยกับน้องใบตองนี่คุณผู้ชม
อืม ค่ะ
แต่เป็นเรื่องราวที่ดีนะ
ใช่ค่ะซึ่งคุณอาจเรและน้องใบตองเนี่ยเขาบอกโอ้โหคิดถึงพี่แจ็คมากเป็นพิเศษเลยพร้อมกับอัปเดตเรื่องราวความรักนะคะว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยนะความสุขมันล้นแบบคูณร้อยคูณพันไปเลยค่ะใบตองบอกนะว่าผ่านเส้นทางความรักมาสองปีละตอนทำคอนเทนต์กับคุณอาลงใน
เออ
TikTok เนี่ยยังเห็นคอมเมนต์เรื่องความรักระหว่างวัยอยู่เลยบางคนก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไปหลอกคุณอาจเรบ้างล่ะ
เออ
ก็ได้แต่ทำใจเนาะคนที่ไม่เข้าใจความรักต่างวัยก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ตัวเองกับคุณอาจเรเนี่ยเข้าใจกันเป็นพอตอนนี้นะคุณผู้ชมนอกจากทำคอนเทนต์แล้วคู่นี้เขายังพากันทำบุญด้วยนะ
อืม
มีสิ่งที่อธิษฐานตั้งมั่นเกี่ยวกับเรื่องชาติหน้าด้วยอุ๊ยจะเป็นเรื่องไหนไปฟังค่ะ
อธิษฐานบอกว่าขอให้มาเจอกันทุกชาติค่ะ แต่แต่ขอให้เจอกันเร็วกว่านี้ค่ะ หมายถึงว่าหมายถึงว่าเจอกันเร็วกว่านี้จะได้รักกัน
ใช่
ใช่ค่ะ
อย่าให้มันห่างกันเยอะ มันห่างกันเยอะแล้วมันจะดูยังไงไม่รู้ บางคนทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้เขายังบอกว่านี่คือลูกสาวผมเลยนะ มีคนมีคนไลน์มาขอจีบด้วยนะ บอกขอบอกพ่อ พ่อเลพ่อเลขอจีบลูกสาวพ่อได้ไหม
แล้วพ่อตอบเขาว่าไงคะ
ผมบอกก็ได้ จะเอาจะเอาลูกสาวหรือจะเอาลูกซอง จะเอาลูกสาวหรือจะเอาลูกซอง ฝากไปด้วยแจ๊กกะลีนนะ ตามตั้งแต่ทีแรกตามต่อไปด้วย อย่าทิ้งอย่าขว้างกันไอ้แจ๊กกะลีนไอ้แจ๊กกะลีน
อืม
เลิ
ฝากมาแล้วนะจริงๆก็ต้องฝากอีกคนนึง
ศค่ะ
ค่ะ
อืม
หัวหน้าของพวกเราพี่อ้นด้วยแล้วพี่แจ๊กกะลีนด้วยเขาจำได้นะ
เออ ใช่
แต่ดิฉันชอบมากนะอา
เออ
ค่ะ
พูดชัดเจนเลยอยากจะได้ลูกสาวหรือลูกซองอ่ะหวงนะ
อืม เออ
กลัวเลยอ่ะ
จ๊ะ